สวัสดีครับผมแค่สะบัดข้อแล้วรอสับแล้วถ้ากลับไปบอกพรรคพวกเตรียมพึ่งขั้วไว้รอเลยมาครับ วันนี้ผมกับที่ผ้า มามาตอก บี พี ครับผม รุ่น limited ของนาดนครับผมข้างละสามสิบใบนะครับ เป็นแบนทิ้งปลายนะครับผมผิวข้าง อ่าครับพี่น้องข้างละสามสิบใบ รอบก็สิมีหกเจ็ดแปดเก้าครับผมสี่รอบครับสี่รอบสี่สัน นี่ครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องมา อุปกรณ์คันแรกอะแกนครับผมใบ สี่มิลครับแต่ว่ามันจำนวนใบสาม มันมันจำนวนจำนวนใบสามสิบใบผมก็เลยหย่นมาเป็นอัน สามจุดแปดครับสามจุดแปด อ่ะใบขนาดสามจุดแปดอ่ะแกนตรงตรงตรงครับพี่น้องอ่ะ แกนนี่ประมาณเจ็ดมิลครับ อ่ะ เดิมเลยครับผมยางครับผมยางหนึ่งเสียนไปครับ เร็วๆมันคำเลยพี่น้องเทื่อมือแรงได้ออกหมาย อ่ะครับ สั้นแรก เรียงเขาเลย ไปแบบด่วนๆเร็วๆของนาดนครับผมนาดนนี่ สิมี ติวไผ่สีสุก ขัดไล่ แล้วก็สิมี ติวมีแตงไผ่ดามขวัญครับตัวนี้ก็จะเป็นผิวขังไผ่ดามขวัญ ไม้นี่เป็นไม้สุดเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ไม้นี่ผมจักมาสุดเดียวกันครับ ครับประมาณ จัดๆเอาขาวๆครับลงน้ำยาแล้วครับ สั้นแรกกับพี่น้องคัดเส้นตอกตรงเด้อพี่น้องเส้นตอกตรงมันจะดีครับ เสียงจะได้ดีเส้นตอกตรงๆ คัดสั้นแรกอ่ะ ไปเลยครับ ผิวขาง ก็ถามผมผมก็มักเสียงผิวขางนะครับมันมวน มันมวนมันบ่แม่นใสเกินไปก็มักเบิดนะครับพี่น้องเสียงตอก มักเบิดนะครับ แต่การงานผิวขางนี่มันก็มวน ตอก สี่สิบเซนนะครับพี่น้องสี่สิบเซนเหมือนเดิมครับ วัดขึ้นมา วัดศูนย์กลางยี่สิบเซนเลื่อนขึ้นมาสันแดกสิบหกเซน สิบหกเซน เอากระขางนี่เป็นคู่กับวัดเบิ่งกันโอเคได้แล้วก็ถอบหัวครับพี่น้อง สูตรของผมนี่สิบ่ได้ตัดมาพอดีเด้อพี่น้อง ผมสิเอามา ตัดในด้ามตอกเลยครับ อ่าครับ เอาก็มาจัด จัดตอกครับ จัดให้มัน ไปรอบส่องไฟตรงๆ สั้นแรก อ่ะพี่น้องสั้นแรกก็สิประมาณนี้ เสียงประมาณนี้สั้นแรก เสียง เศร้าของหมาเด้อพี่น้องเด้อเสียงหายใจหมาผม ฮ้อน สันแรก ตัดครับ เอาก็ไล่ลงมาตรงลุมน้ำ ตรงเอาเอาตอนนี้เขาก็ วัด วัดลงมาก็ติ๊กไว้ ปากกาติ๊กไว้ นะพี่น้อง ติ๊กไว้นี่ประมาณนี้ เขาก็พันลงมาพี่น้องพันลงมาพันลงมาเพื่อว่าเขาสิมาเฮ็ด บาสันต่อไปครับ บาสันสอง พันเรียงระเบียบจัดระเบียบลงมา ตัวนี้ผิวขางเนาะพี่น้องเนาะผิวขาง มัดซ้ำพออยู่เด้อพี่น้องเด้ออย่าสิดึงแห้งซ้ำบ่ตึงๆก็พอแล้ว อยู่อยู่หรอกครับ ผมบ่ได้หยอดกาวเด้อพี่น้องเด้อเถื่ออนาคตเถื่อตอกเป็นหยังพอได้แก่พอได้หยังนะครับ ตัดครับ ตัดแล้วก็ไฟร่น อ่าครับสันแรก เทปครับผมเขียนสายไฟมาเขียนใบ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆครับ งานเราเดี๋ยวมาดี อ่าครับเขียนไว้สั้นแรกเข้านี่ครับผม เสียงประมาณนี้ ครับผมอ่ะไปตัดออก รอบแรกนี่สิเป็นหกใบเด้อพี่น้อง รอบแรกนี่สั้นแรกนี่หกใบ จะเข้าเป็น ไตติวผิวคางเป็นติวกับเข้าแบบเดียวกันนี่แหละพี่น้องสำหรับสูตรสูตรผม มาพี่น้องสั้นสอง สั้นสองนี่พี่น้องหมายถึงว่าติวทั้งทั้งนี้เป็นเป็นเป็นเปลือกติวเนาะพี่น้องเนาะเขาหล่มไปทั้งนึงแล้ว สั้นสองเขาก็ กลับพลิกมาอีกทั้งนึงเด้อพี่น้องอ่าเขาสลับกันครับ เพื่อสำหรับคนที่แบบเพิ่นสงสัยเพิ่นถาม ก็เคยมีคนถามมาอยู่ว่าต้องเข้าแบบใดนี่เข้าสลับกันครับ มันก็เรียงเบิ่งสลับกัน สั้นสองนี่สิเพิ่มเป็นเจ็ดใบครับพี่น้อง เจ็ดใบสั้นสอง คันเฮาเฮ็ดตอกได้ขนาดเดียวกันตอนเข้านี่มันก็สิได้ง่าย รอบมันก็สิได้ลงโตเพราะเฮาอั่นเฮ็ดแกนมาแล้ว มันก็สิได้ลงโต อ่าผมก็สิสับ พลิก ข้างติวหันมาอีกทางหนึ่ง งานของนาดนนี่นาดนสั่งตะโดนนะครับพี่น้องมันน่ะ ตามคิวคือว่าเนาะครับเนาะ ลูกค้าเก่า ขา วี ไอ พี ผมเลยครับอ่าครับผม อ่า ลายที่มัดนี่เป็น อันลายสารแหเด้อพี่น้องเด้อ มันก็ยืดหยุ่นดีครับการดึงกันยังมันยืดหยุ่นยืดหยุ่นดีในร่อนสารแหนะครับรังซี หนึ่งสองสามนี่ผมสิใส่รังซี ใส่รังซีมัด อ่า เกี่ยวไปก่อนครับ เกี่ยวไว้พอให้มันอยู่ขาวๆก่อนเราจะมาจัด เราจะมาจัดขึ้น มา เคาะจัดหัวลง มันงามๆ มันซ้ำกันเพียงกัน อ่ะพอมันเปลี่ยนกันปุ๊บเขาก็จัดส่องไฟครับพี่น้อง จัดส่องไฟให้ใบมัน ประดานกัน โอเคครับเอากับเบิง ครับชั้นสอง โอเคครับ พี่น้องมึงเอาเด้อครับเด้อราคาต่อกะขึ้นอยู่กับคนเฮ็ดแต่ของผมมันซีสันครับ ซีสันพี่น้องต้องเข้าใจนำเด้อครับมันก็สิเพิ่มจำนวนใบขึ้นมา มันก็สิเพิ่มจำนวนใบขึ้นมา ราคามันก็ คือบ้านนะครับแต่ละขายเนาะพี่น้องอย่าเหมารวมกันครับ งานมันคนละสินงาน ก็ต้องพี่น้องศึกษานำว่าแต่ละขายเพิ่นใส่ใหม่หยังผมนี่ใส่ไผ่ดำขวัญอย่างเดียวครับ ไผ่ดำขวัญ ผมมัก ทน ทนเสียงดี ครับผมสั้นสอง ประมาณนี้ครับผมก็สิอ่าเนี่ยแต่ว่าพอโดนไปก็สิหุบเขาอยู่ดอกครับ อ่าครับ สั้นสอง เหมือนเดิมครับพี่น้อง เกี่ยวเกี่ยวลงมาเพื่อให้เป็นบาสั่นสั่นสาม มันก็ กันมันมีบาแล้วก็เฮาใส่ตอกไปตอกมันก็สิอาขึ้นน่ะนะพี่น้องความหมายเนาะแล้วก็เฮาก็จัดระเบียบลงมานำครับนี่การเกี่ยว เฮาก็จัดจัดระเบียบให้ให้เส้นตอกกับแกนให้มันตรงกัน ด้ามมันก็สิทิ่มใบสิบเอ็ดเส้นสิบสองเส้นแล้วแต่ความเหมาะสมครับ แต่ก่อนผมเฮ็ดแค่สิบเส้นเท่านั้นด้ามมัน แต่ตัวมือผมก็ทิ่มสิบเอ็ดถึงสิบสองเส้น สี่สั้น ขั้นสิแบ่งอยู่ดีก็ สั้นละสี่เส้นครับพี่น้อง ไปโหลดสี่สั้น คัน แกนคันแกนอัน คันแกนอันสี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม อ่ะ เทป สั่นสองวิดีโอจะโดนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็เบิ่งเอาครับ สำหรับมือใหม่กับคนที่เพิ่นเฮ็ดเป็นก็เลื่อนผ่านได้ครับ สำหรับมือใหม่ก็พี่น้องก็ศึกษาเอาเป็นเป็นแนวทาง ผมเฮ็ดให้เบิ่ง บ่บ่เข้าใจก็ทักถามผมโลด สองทางการติดต่อผมกับศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หก เจ็ด เก้าเบอร์โทรศัพท์นะครับ เฟซบุ๊ก กับพานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นชื่อเดียวกันเนี่ยนะครับสอง YouTube ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนั่นนะครับเด้อติดตาม YouTube แล้วก็ไปติดตามเพจให้นำแน่ เมื่อเวลาเหมาะสมมันก็สิมีตอกมีหยังมาแจกพี่น้องอยู่ มันคือการคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ ก็สิมีอยู่ครับมีสินน้ำใจอยู่ มีเสือมีตอก ออกมาเป็นสินน้ำใจให้พี่น้องอยู่ครับสำหรับลูกค้า บี พี ที่เพิ่นสั่งนำผมตลอด สำหรับคนสิเอาตอกผมไปเฮ็ดรีวิว นะครับพี่น้อง นะ สั่นนี้เขาสิเพิ่มขึ้นมาเป็นแปดใบครับผมสั่นสาม ถิ่มทางไหนเขาก็พลิกมาอีกฝั่งหนึ่ง อ่าแปดใบครับสั่นสาม คันร่องใบเฮามันมันเสมอกันมันก็สามารถ control ได้ว่า เฮาเพิ่มขึ้นมาจักใบจักใบ แกนขนาดใดนะพี่น้อง คันใบเฮาบ่เสมอกันแกนมันก็บ่เป็นผลดอกทั้งนั้นทั้งนี้พี่น้องก็ต้อง บ่ต้องมาถามว่าแกนจักมิลพี่น้องเหลา พี่น้องเหลา เหลาแกนแล้วก็พี่น้องเอาเส้นตอกเนาะคันแม่นพี่น้องบ่มีเครื่องเครื่องขูดให้มันเสมอกันก็ บ่มีร่องขูดให้มันเสมอกันพี่น้องก็ เหลาเป็นแกนแล้วก็เอาเส้นตอกรอบเบิ่งครับได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องคิดยากครับ สำหรับมือใหม่ครับผม แต่สำหรับผมนี่ผม ใบตอกผมมันมัน มันได้ขนาด ใบตอกผมมันได้ขนาดขึ้นอยู่กับกระบวนการวิธีเฮ็ดของแต่ละช่างครับ แต่รอบมันก็สิลงโตครับอ่ะ สั่นสามก็ใส่ ได้ได้ดังสี่ ผมก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วพี่น้องจนบ่คล่องนะครับ หู เอว อ่าครับ พอได้เราก็คอดไปให้มันแน่นก่อน พี่น้องเห็นบ่ชัด ครับอ่ะ ตอนนี้ก็จัดครับ จัดในใบตอกมันเพียง เด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นตอกผิวขางจะเป็นตอกติ้วไตติ้วพี่น้องก็เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละครับขั้นเฮ็ดสูตรผม ดีบ่ดีเข้าสุดบ่เข้าสุดกับพี่น้องก็เบิ่งเอาครับจำนวนใบตอกดีผมคิดว่าหนูมันเข้ามาแบบ บ่กระโศกของข้าวนะพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาโลดครับในคลิปหนูเขียวๆนี่ละ หมายอันทีมงานผมเพิ่นยิงบ่ได้แล้วเพิ่นจึงมาบอกผมว่า อ้ายครับอยู่หั่นเด้อ ไอ้เดี๋ยวผมสิครับอ้ายไปหาหนูมาขวดเด้อ อยู่นี่หนูตัวบักใหญ่ผมยิงบ่ถึก อ้ายไปซับมานะครับ เป็นจังซี่นะครับ เสียงตอกมัน สีสันมันละเอียดได้พี่น้องพี่น้องก็ศึกษาเอาครับตอกแต่ละค่ายเพิ่นเฮ็ดจักสันจักสัน สำหรับผมผมมาตอกสีสันมันดีมันสุดแล้วก็เรื่องราคานี่พี่น้องก็อย่าสิว่ามันแรงเด้อ ของก็ตามจำนวนตอกล่ะครับจำนวนเส้นตอกครับผม แล้วก็ให้เบิ่งสินงานผมซะก่อนครับ ว่ามัน นี่สมราคาบ่นี่สั้นสาม อ่า สินงานผมกับ พี่น้องที่ได้งานไป ทุกมื้อนี่มันบ่แม่น ว่าจังไดก็ได้เด้พี่น้องเรื่องตอกสั่นหนูนี่ จังไดก็ก็เข้าเข้าคือกันอยู่มันแม่นครับหนูเข้าแต่ว่าเบิ่งอาการหนูเข้าก่อน หนูเข้ามันเข้ามาแบบเนียนอยู่บ่พี่น้องหรือเข้ามาแบบพี่น้องยิงทันก็ทันยิงบ่ทันก็แล่นกลับ อันนี้คือหลักการจริงเด้พี่น้องเบิ่งในคลิปผมโลดครับผมบ่ค่อยได้ยิงหนูไก่เด้พี่น้อง บ่ค่อยได้ยิงหนูไก่ หนูไก่เด้ครับนั่นล่ะขนาด ช่วงนี้ ยิงบ้านผมนี่เดินตอกกันโอ้ยเกือบเบิดหมู่บ้านครับ นี่ล่ะตอกออกจากนี้ล่ะพี่น้อง แต่ปานผมก็ยังกล้าได้ยิงอยู่ คือเอาแต่ซ้ำมันนะครับพี่น้องบ่ต้องว่าโอ้ยราคาตอก แรงเกินไปสำหรับมือใหม่คันแม่นพี่น้อง ที่คิดเด่นยอมพี่น้องบ่ต้องเด่นเลย ผมบอกต่อกัน บ่ต้องเด่นครับ คันพี่น้องคิดว่าสิเข้าวงการตอกสั่นหนูแล้วก็พี่น้องให้คิดว่ามันเป็นความสุขความผ่อนคลายครับการหาอยู่หากิน มีมีได้แน่บ่ได้แน่ก็ปนเปกันไป แต่สำหรับผมสุขที่ได้ออกไปหาอยู่หากินครับอ่ะ เจ็ดบาทลงมาสั่นสี่ มันก็บ่แม่นว่าสิได้เสมอไปดอก เราก็ต้องเพียรต้องพัฒนาหน้าไม้ครับพี่น้องหน้าไม้มันสิสอนเราเองหน้าไม้ หน้าไม้เนี่ยมันสิสอนเราเอง ขอบคุณขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับเด้อติดตาม YouTube และติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับเพจกับชื่อเดียวกันเนี่ยครับเพจ Facebook พรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้น เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า ถ้าจะสอบถามตอบตอกบ่ต้องไปสอบถามในคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ให้โทรมาให้ทักมาเอาครับเบอร์ศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้าเบอร์นี้สามารถแอดไลน์มาโทรมาคุยกันได้นะครับเป็นเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ได้ครับ พี่น้องอย่ามาถามคอมเมนต์อยู่อยู่ในคลิปเรื่องราคามันตอบบ่ได้มันผิดกฎครับส่องผมสิปิว มันปิวมาแล้วส่องหนึ่งผมรู้สึกเสียดายแห้งพี่น้องโอ้ผลงานผมลงไปในหันหลายแห้ง หลายแห้ง เราก็จัดเบิ่งครับ ใบตอก จำนวนใบเห็นบ่ครับนี่มันก็สิเป็นรอบเป็นสองไฟเห็นบ่นี่พี่น้องนี่แบบอย่างดีนี่ นี่นี่การจัดเส้นตอกครับ เกี่ยวกันเบิดได้พี่น้องสั้นเบิ่ง อ่า ได้ตัวได้เอาตัวพี่นะ <laughs> ตอกเข้าเส้นคนเฮ็ดเสียเส้นคือเก่าเลยพี่น้องมีหยังหลายครับอย่าไปซีเรียสมันจุดนั้น เฮ็ดเบิ่งซะก่อนเฮ็ดให้มันได้ วงการนี่มีแต่พี่แต่น้องเบิดหลาครับ พี่น้องสายงานตอกผมนี่ก็หลายแห้ง คนที่อยากได้ตอกท่านใจก็ทักมาโลดเด้อครับเด้อผมมี น้องๆผมเฮ็ดตอกรองรับอยู่เพิ่นเฮ็ดใบไปขายเลยนะแต่สำหรับผม มันต้องได้สั่งครับบ่ได้มีหอยไว้ใบแล้วก็ส่งบ่ได้มีครับบ่เคยทันจังซั่นจักเทื่อเป็นมานี่หลายปีแล้วพี่น้อง อยากได้งานผมก็ต้องสั่งนะครับ อ่ะงานผมก็ซ้ำงานผมล่ะครับก็บ่ได้ เดือดเด้อเฟอร์เฟกอิหยังมากมายดอก ตัดครับของตัดก็ต้องคมแม่เด้อพี่น้องเด้อของตัด ลวดตัดหยังพุ่นนะครับคมคม อ่ะ ครับรอบ มันบ่ กันเส้นต่อเข้าได้ น้ำยายังเปียกๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อน้ำยานี่ครับน้ำยายังเปียกๆอยู่ครับนี่ ขั้นน้ำยาแห้งสีใหม่ตอกเข้มดำปื๊ดเลยครับอ่ะ สันที่สี่ครับสันที่สี่สันสุดท้ายเพิ่มไปอีกเก้าใบ เก้าใบ เอาเบิ่งมาเฮาถิ่มซับไปทางไหนก่อนเอออ่ะ แต่เฮาก็ซับมาอีกทางนี้ตอนนี้ เฮาก็ซับมาอีกทางนึง สันสุดท้ายสันที่สี่นะครับ เก้าใบเพิ่มไปเด้อพี่น้อง เพิ่มไปเป็นเก้าใบ เฮ็ดต่อเฮ็ดให้มันมีความสุขครับอย่าสิไปคิดว่าเฮาไปเฮ็ดแข่งกับนู่นนั่นนี่ บางครั้งบางเทื่อเฮาก็ต้อง ขอคำแนะนำคำปรึกษากัน เฮาก็แลกเปลี่ยน การบอกการแนะนำมันฟรีๆอยู่แล้วพี่น้องแต่คันตราบใดผมขึ้นเป็นงานน่ะมันก็คือว่ามันมีราคาของมันนะครับ คันผู้ใดมีไม้งามๆดำๆสิพี่น้องก็ส่งมาให้ผมเด้อผมสิเฮ็ดตอกให้ เฮ็ดเฮ็ดตอกให้พี่น้องเฮ็ดไม้ส่งไม้มาแล้วผมก็สิเฮ็ดตอกให้แลกกันครับผมก็ได้ไม้ไปเฮ็ดงานขายงานต่อ งานไม้ดำนี่ก็สิมีสิบสองใบแดงสิบห้าใบแดงเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอย่าสิคิดว่า ราคามันแพงบ่แม่นพี่น้องลองซื้อเบิ่งไม้ก่อนไม้ด้ามขวานนี่เป็นโคตรไม้ของไม้ไผ่ล่ะครับ แข็งเหนียวทน เสียงดีม่วนเสียงสิบ่ตกมันสิมีน้ำหนักของมันนะพี่น้อง สถานน้ำสถานบกบอกไงซะครับหมอกบ่ได้กินมันดอก หมอกนี่บ่ได้กินมันดอกพี่น้อง นะครับ สันที่สี่ สันที่สี่สันสุดท้ายผมสิใส่ ลาย ลังหกใหญ่ขึ้น ลายลังหกใหญ่ขึ้น สี่สัน หกเจ็ดแปดเก้า เพิ่มจำนวนรอบขึ้นมา สเปคสุดยอดครับสเปคนี่เสียงละเอียดสุดๆล่ะครับ ตอนที่ผมจะตอกมาในฉบับตอกคู่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็อดทนเบิ่งนำไปเด้อครับอดทนเบิ่งเอา ถ้าพี่น้องอยากเป็นในการมัด พี่น้องสามารถโทรมาสอบถามผมได้ตลอดล่ะ ทักมาพูดคุยทักทายกันได้ตลอด